หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ ช่วงรอเวลาความพร้อมนะครับ เช้าๆ วันนี้เด้อ อยู่ที่นะครับ กุฏิรับรองนะครับ ที่บ้านคุณโยม ดร.สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ บริษัทดอกบัวคู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลวงพี่แม็กนะครับ กำลังทวนคาถานะครับ เรียนคาถาพิเศษนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตากับหลวงพ่อพัดนะครับ อยู่ด้านในนะครับเนี่ย พักแรมอยู่ที่นี่นะครับ หนึ่งคืนนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะได้เดินทางไปนู่นนะครับ บริษัท CPO นะครับ ไปฉันภัตตาหารเพลที่นู่นนะครับ จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะเมตตานะครับ ให้ธรรมะนะครับ ออกรายการนะครับ รายการทีวีหรือรายการของคุณโยมปางรัตน์นี่นะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศที่บ้านของคุณโยมร่มรื่นเหลือเกินนะครับนี่ ดร.สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ ด้านนี้เป็นบ้านของลูกๆ ของคุณโยมนะครับ มาพักแรมร้อนอยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะครับ หลังจากหลวงตาไปแสดงธรรมก็คงจะประมาณบ่ายโมงนะครับ จนถึงบ่าย 2 นะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รถของคุณโยมเขาจะไปส่งนะครับ ที่สนามบินนะครับ แล้วก็บินกลับนะครับ ไปที่อุบลราชธานีนู่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ เช้าๆ นี้นะครับนี่ โยมเขาจะชอบปลูกต้นกล้วยนะครับ มีกระรอกกระแตนะครับนี่ ต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับ บางอย่างก็บอกชื่อไม่ถูกนะครับนี่ เมื่อคืนก็มีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี รุ่นเก่าๆ นู่นนะครับ มาเจริญก้าวหน้าที่กรุงเทพฯ นะครับ เข้ามาหาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ และก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระอาจารย์มหาธนวัฒน์ จารุวัณโณ พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์ อธิมุตโตนะครับ ที่มาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่ก็มากราบพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ พักอยู่ด้านในนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับนี่